Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะสอนวิธีการลง mod เจ้าตัวเกม Clair Obscur Expedition 33 นะท่านผู้ชมนะเป็นเกม ARPG นะอันนี้ก็ สามารถลงเป็น mod ไทยได้นะครับ ก็ขอขอบคุณจากเพจ NoOnetranslator ด้วยนะท่านผู้ชมนะวิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับเดี๋ยวเราจะสอน 2 วิธีนะท่านผู้ชมนะ <coughs> อย่างแรกก็ให้เข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมนี่เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะฮะมันจะเป็นลิงก์ตัวนี้นะ ให้เราทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับ นี่ 4.23 เมกนะนี่กดเข้าไป1ทีครับ แล้วก็มันจะขึ้นดาวน์โหลดมุมบนขวามือนะจากนั้นเรากด Open File ได้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นมุมบนขวามือไม่ก็ด้านล่างซ้ายมือนะกด Open File ได้เลยขึ้นมาปุ๊บมันจะเจออย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะทีนี้ส่วนต่อมานะครับสำหรับใครที่ เล่นบน Steam นะท่านผู้ชมนะเราจะเริ่มที่ Steam กันก่อนนะครับใครที่ใช้งานบน Steam นะก็ให้เราทำการเปิด Steam ของเราขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะเปิด Steam ของเราขึ้นมา แล้วก็ไปที่คลังนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไปค้นหาโฟลเดอร์นะครับท่านผู้ชมก็คือ สมมติว่าเกมตัวนี้นะ สมมตินะเป็นตัวนี้นะครับก็กดคลิกขวาขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าจัดการนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าคุณสมบัตินะท่านผู้ชมนะ ไปที่คำว่าคุณสมบัติตรงนี้กดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าไฟล์ที่ติดตั้งแล้วตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดคำว่าเปิดหานะปุ๊บมันจะขึ้นโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะแล้วเราก็ไปทำการนะครับเลื่อนไปที่ ชื่อเกมก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่ย้อนกลับมานะที่ชื่อเกมนะผมจะทำการย้อนกลับมาที่ Steam นี่ Steam ย้อนกลับมาก่อน Steam ปุ๊บแล้วก็ดูเกมได้เลยนะครับ เกมของเราอยู่ในไหนนะCommon อะไรอย่างเงี้ยนะกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าจะแปะที่อยู่ไว้ให้นะสำหรับใครที่ใช้บน Steam นะอันนี้ก็สามารถที่จะก๊อปแล้วก็เอาไปวางได้เลยนะครับก๊อปก็จะไฟล์ตัวนี้ไปวางได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะแปะที่อยู่ไว้ให้นะของ Steam นะครับส่วน Xbox นะส่วนใหญ่คนที่เล่นนะผมคิดว่าน่าจะเล่นบน Xbox นะ หรือว่า Xbox Game Pass นั่นเองนะครับคนที่เช่าอยู่ก็กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็มาที่อาจจะตัวเกมเราก่อนเนาะท่านผู้ชมนะรูปชื่อเกมฝั่งซ้ายมือนี่กดเข้ามาได้เลยอย่างนี้นี่กดเข้ามาได้เลยนะปึ๊บแล้วก็ไปที่ขีด3ขีดนะเห็นไหมขีด3ขีดกดติ๊กขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า Manage นะท่านผู้ชมนะปึ๊บ <coughs> จากนั้นก็ไปกดที่คำว่าไฟล์นะตรงนี้แล้วก็กดคำว่า browse ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะปึ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้ขึ้นมาเนาะจากนั้นเราก็ไปเลือกที่คำว่า ชื่อเกมของเรานะครับClair Obscur นะท่านผู้ชมนะตรงนี้กดดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วกดเข้าไปที่ content นะท่านผู้ชมแล้วก็Sandfall นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า content อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเลือกคำที่ว่า park นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ จากนั้นก็เปิดโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับหรือว่าเตรียมแตกไฟล์นะเราก็ลากมันลงมาได้เลยนะนี่ลากลงมาได้เลย ปุ๊บวางได้เลย แค่นั้นเองนะครับจากนั้นเข้าเกมได้เลย ในส่วนของ Steam ก็เหมือนกันทำแบบเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะทีนี้กด play ได้เลยนะครับ เพื่อเล่นฟึบ ดูนะมันจะเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับตัวเกมเนาะนี่มานะครับท่านผู้ชมนะนี่เป็นภาษาไทยซะด้วยกดเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วผมไปดูการตั้งค่าก่อนนะที่จริงมันไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วนะในนี้เนาะดูกราฟิกก่อนนะครับ อันนี้ DLSS โอเค FPS ผมปรับจำกัดสักหน่อยสัก120พอแล้วนะครับหน้าต่างไร้ขอบเต็มจอโอเค สูงสูงหมดเลยโอเค แล้วก็กดใช้ก่อนใช่โอเค let's good อันนี้ปรับกราฟิกเฉยๆนะแต่ผมจะขอปรับเสียงด้วยปรับเสียงเกม เสียงเพลงในเกม หยุดฟังให้ดีหยุดฟังฉันก่อน โอเคเสียงดนตรี5ผมเอาลงเลย เฟิบใช่ แค่นี้เองนะครับ ลองเล่นดูนะผมก็จะมากดเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับปึ๊บ yeah come on baby เดี๋ยวเอาแบบแนวเรื่องราวแล้วกันนะโอเคไป เริ่มครับมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ หยุดฟังให้ดีหยุดฟังฉันก่อน ไปเว้ย นี่ โอเคอันนี้ skip ได้ไหมวะ น่าจะ skip ได้นะคนดูนะรอแป๊บรอแป๊บ อ้าวปกติมัน skip ได้นี่หว่า บ้าเอ้ยมันกด skip ไปได้วะ เอาละมาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่บทนำไป let's go เป็นเกมแนวแบบ ARPG นะคล้ายๆกับ Arturia U ใหม่นะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันครับคล้ายๆกับ Arturia โอเคอันนี้ดอกไม้ ไปดอกไม้สำหรับโซฟี let's go
All right, let's go.
เอาล่ะไปกันเลย
I'll accompany you there.
ฉันจะไปเป็นเพื่อนเองโอ เค very good
Are you ready to see her again?
กด LB นะครับเพื่อวิ่งไวนะฮะอันนี้
Yeah. Been ready.
หยุดฟังให้ดี หยุดฟังฉัน ก่อน
I set up these grapple shortcuts.
จะทำทางลัดสลิงไว้ให้
Nice, huh? Don't tell your sister, though.
ฟึบ ยาฮ
I sort of
ู
borrowed the hooks from the Expedition Academy.
<coughs> ไปเว้ย ไปกันต่อไปกัน ต่อปอกันไตร
Wish I had them. Come on, Gustav, speed up a bit.
เลี้ยวเข้าหน่อยกุสตาฟ
Sophie will have already gommaged by the time you've arrived.
โซฟีคงขัดผิวไปแล้วตอนเนี้ยตอนที่คุณมาถึงเนี่ย
Mael.
โอ้ยเด็กปากดี
Can't believe Sophie already turned 33.
อยากจะเชื่อเลยว่าคุณโซฟีอายุ33 แล้ว
She looks so much younger than you.
เธอดู เด็กมากกว่าคุณนะ
Thanks.
บากะ
She's popular.
ขอบคุณนะ
I'm sure she already has a necklace full of flowers.
เฮ้ย ปาก คอเลาะลาย
I can.
โอเคมาแล้วนะครับโอเค
You look tense.
อะไรนะคุณดูเครียดๆนะมันก็อาจจะ
Yeah,
ใช่นะ
I know what you...
No.
ไม่
Come on, it'll loosen you up.
มาเถอะ นะคุณจะได้ผ่อนคลายไปเจอโซฟีครั้งนี้คงไม่ขึมหรอก
Can't go... And...
All right.
เอาละเริ่มได้ใช่นี่มันเหมือนจะเราจะสอนนะท่านผู้ชมนะเริ่มการดวลการสอนนะท่านผู้ชม แกโดนฉันสั่งสอนแน่ โอเคกดโจมตีนี่มี เขาเรียกว่ามี turn นะท่านผู้ชมนะ กด E ฟันไปหนึ่งทีครับเด็กกระโปรงบอกเลยว่าเจ็บ เดี๋ยว ปึ๊บกด B ลบครับจ้า มาดิ กด X ทักษะ โอเค กด Y เลือกเป้าหมายนี่แน่ ติดครับเป็นไงล่ะเรียบร้อยบอกเลย ปัดป้องกด ปัดป้องอีกอย่า กูกันได้หมดเลยคนดู มาดิ กด X ฮะ X อีกรอบนึงเป้าหมายอย่านี่ติดบูทสีฟ้าไอ้
For those who come after.
สีส้ม ร่วงเนี่ยครับ
You won. Now, don't you...
โอ เคชนะ
All right.
แล้ว
I saw her.
Yeah.
ไปครับคนดูทีนี้ไปตรงไหนต่อ
Oh, the plaza is lively.
โอ้พาซ่ามีชีวิตชีวาจังเลยนะ
Why people like to celebrate the Gommage is still a mystery to me, but oh well.
ไป จ้า ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเกม
The red and white tree.
นี้
I've always found it beautiful.
ต้นไม้สีแดงขาวโอเค
Don't really understand
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว
How and Sophie broke up so long ago.
เกม Clair Obscur
But
Clair Obscur Expedition 33 นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมา
clearly you never got over her.
เล่นกันได้นะลิงก์
Why'd you wait until today to say something?
โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะใครที่เช่า Xbox Game Pass อยู่ก็โหลดเกมนี้มา
It's a bit late, isn't it?
เล่นได้นะครับแล้วก็วิธีการลง mod อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้วิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า